เรื่องราวของ NextJS เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบ ครับ ณ บริษัท Vercel ในตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า Zeit ซึ่งเป็นบริษัทที่เน้นการพัฒนาเครื่องมือสำหรับนักพัฒนาเว็บ เกียนโมรอฟผู้ก่อตั้ง Vercel และทีมงานของเขา เล็งเห็นถึงปัญหาและความท้าทาย ที่นักพัฒนา React ต้องเผชิญเมื่อต้องการสร้างแอปพลิเคชันที่ซับซ้อน และมีประสิทธิภาพ ในยุคนั้น React ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในการสร้าง User Interfaces หรือ U I ด้วยแนวคิดของ Component Based Architecture ที่ทำให้การพัฒนา U I เป็นไปอย่างมีระบบ และจัดการได้ง่ายขึ้น แต่ React ในตัวมันเองเป็นเพียง Library สำหรับการสร้าง U I ครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการเรื่องอื่น ๆ ที่จำเป็นในการสร้างเว็บแอปพลิเคชันเต็มรูปแบบ เช่น การจัดการ routing การดึงข้อมูล หรือที่สำคัญที่สุดคือการแสดงผลฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Server Side Rendering และ S S R นักพัฒนา React ในยุคนั้นส่วนใหญ่จะใช้วิธีการสร้างเว็บแบบ Single Page Application หรือ S P A ซึ่งหมายความว่าโค้ด JavaScript ทั้งหมดจะถูกโหลดไปที่เบราว์เซอร์ของผู้ใช้ และเบราว์เซอร์จะทำการ render หน้าเว็บทั้งหมด การทำ S P A มีข้อดีเรื่องประสบการณ์ผู้ใช้ที่ลื่นไหลเหมือน Desktop Application แต่ก็มีข้อเสียใหญ่ ๆ สอง ประการคือ S E O Search Engine อย่าง Google อาจจะประสบปัญหาในการ crawl และ index เนื้อหาที่ถูก render ด้วย JavaScript ฝั่ง Client Side ทำให้เว็บไซต์ที่ทำ S P A มีโอกาสถูกค้นหาเจอน้อยลง Performance ผู้ใช้ต้องรอให้ JavaScript ทั้งหมดโหลดเสร็จและถูก execute ในเบราว์เซอร์ ก่อนที่จะเห็นเนื้อหาบนหน้าจอ ซึ่งอาจจะใช้เวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้ที่มีอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรหรือใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพต่ำ นี่คือช่องว่างที่ NextJS เข้ามาเติมเต็มครับ ทีมงานของ Vercel ต้องการสร้างเฟรมเวิร์กที่ช่วยให้นักพัฒนา React สามารถสร้างแอปพลิเคชันที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ประสิทธิภาพสูง และเป็นมิตรกับ S E O ได้อย่างง่ายดาย โดยไม่จำเป็นต้องตั้งค่าอะไรยุ่งยากตั้งแต่ต้น ในปี สองพันสิบหก NextJS เวอร์ชันแรกก็ได้ถูกเปิดตัวออกมาครับ และได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากชุมชนนักพัฒนา React ด้วยแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังคือ Zero Configuration ผู้ใช้สามารถเริ่มต้นโปรเจกต์ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องตั้งค่า Build Tools หรือ Webpack ให้ยุ่งยาก NextJS จัดการให้ทั้งหมด สอง Server Side Rendering by Default นี่คือจุดขายหลักในยุคแรก ๆ NextJS ทำให้การทำ S S R สำหรับ React Application เป็นเรื่องง่าย เพียงแค่สร้างไฟล์เพจปกติ NextJS ก็จะจัดการ render หน้าเว็บจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ทำให้ Search Engine สามารถ crawl ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผู้ใช้ก็เห็นเนื้อหาได้เร็วขึ้น สาม Automatic Code Splitting NextJS จะแบ่งโค้ด JavaScript ออกเป็นส่วนๆ โดยอัตโนมัติ และโหลดเฉพาะส่วนที่จำเป็นสำหรับแต่ละหน้า ทำให้โหลดแอปพลิเคชันได้เร็วขึ้น สี่ File System Based Routing การสร้าง route ใน NextJS ทำได้ง่ายมาก เพียงแค่สร้างไฟล์ JavaScript ในโฟลเดอร์ Pages ชื่อไฟล์ก็จะกลายเป็น path ของ U R L โดยอัตโนมัติ วิวัฒนาการและฟีเจอร์ที่ก้าวล้ำ หลังจากเปิดตัว NextJS ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว มีการเพิ่มฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของโลกเว็บที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง Static Site Generation หรือ S S G นอกจากการทำ S S R แล้ว NextJS ยังเพิ่มความสามารถในการทำ S S G หรือการสร้าง H T M L C S S และ JavaScript ล่วงหน้าในระหว่าง build time ซึ่งเหมาะกับเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย เช่นเว็บไซต์บล็อก เว็บไซต์เอกสาร หรือ landing page การทำ S S G ทำให้ได้ performance ที่ดีที่สุด เพราะเว็บที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นไฟล์ static สามารถ deploy บน C D N หรือ Content Delivery Network ได้โดยตรง ทำให้โหลดได้เร็วทันใจ สอง Incremental Static Regeneration หรือ I S R นี่คือฟีเจอร์ที่เข้ามาแก้ปัญหาข้อจำกัดของ S S G ที่เนื้อหาจะไม่อัปเดตจนกว่าจะมีการ build ใหม่ทั้งหมด I S R ช่วยให้สามารถ regenerate หน้าเว็บที่เป็น static ได้เป็นระยะระยะ โดยไม่ต้อง build ทั้งโปรเจกต์ใหม่ ทำให้เนื้อหามีความสดใหม่มากขึ้น ในขณะที่ยังคงได้ประโยชน์จาก performance ของ static site สาม A P I Routes NextJS ไม่ได้เป็นแค่เฟรมเวิร์กสำหรับการแสดงผลฝั่ง Client Side เท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการสร้าง Serverless Function หรือ A P I Endpoint โดยตรงในโปรเจกต์เดียวกัน ทำให้นักพัฒนาสามารถสร้าง Backend เล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อจัดการข้อมูล หรือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้โดยตรงในโปรเจกต์ NextJS ของตัวเอง สี่ Image Optimization NextJS มี Component next dot image ที่ช่วยในการจัดการรูปภาพอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะ Optimize รูปภาพให้มีขนาดและฟอร์แมตที่เหมาะสมสำหรับแต่ละอุปกรณ์โดยอัตโนมัติ ช่วยลดขนาดไฟล์และเพิ่มความเร็วในการโหลด ห้า Internationalization Routing รองรับการทำเว็บไซต์หลายภาษาได้อย่างง่ายดาย หก Middleware ช่วยให้นักพัฒนาสามารถเขียนโค้ดที่ทำงานก่อนที่ Request จะถูกส่งไปยังเพจหรือ A P I Route ทำให้สามารถจัดการเรื่องการยืนยันตัวตน การ redirect หรือการปรับแต่ง Request ได้อย่างยืดหยุ่น เจ็ด Server Component นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง NextJS สิบสาม ได้นำเสนอแนวคิดของ Server Component และ App Router ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการจัดการ Data Fetching และ Rendering โดยย้ายการประมวลผล Component บางส่วนไปทำที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ทำให้โค้ด JavaScript ที่ส่งไปที่เบราว์เซอร์มีขนาดเล็กลงมาก และได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำไม NextJS ถึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย หนึ่ง Developer Experience หรือ D X NextJS ให้ประสบการณ์การพัฒนาที่ยอดเยี่ยมด้วย Zero Configuration Fast Refresh หรือ Hot Reloading ที่เร็วมากและเครื่องมือที่ใช้งานง่าย ทำให้นักพัฒนาทำงานได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพ สอง Performance และ S E O ด้วยความสามารถในการทำ S S R S S G A S R และ Code Splitting ทำให้ NextJS ช่วยให้เว็บไซต์มีประสิทธิภาพสูง โหลดเร็ว และเป็นมิตรกับ Search Engine สาม Flexibility สามารถนำไปใช้สร้างเว็บไซต์ได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัว บล็อก อีคอมเมิร์ซ แดชบอร์ด หรือแม้แต่แอปพลิเคชันองค์กรขนาดใหญ่ สี่ Ecosystem และ Community มีชุมชนนักพัฒนาที่ใหญ่และคอยช่วยเหลือกันอย่างแข็งขัน และมี Resource Libraries และ Tool ที่ทำงานร่วมกับ NextJS ได้อย่างดี ห้า Backed by Vercel การที่มี Vercel เป็นผู้ได้พัฒนา Lab และให้บริการ Hosting ที่เหมาะกับ NextJS โดยเฉพาะ หรือ NextJS Con ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างความน่าเชื่อถือและผลักดันให้ NextJS เติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน NextJS ไม่ใช่แค่เฟรมเวิร์กสำหรับ React เท่านั้น แต่มันได้กลายเป็น Full Stack Framework ที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถสร้างเว็บแอปพลิเคชันแบบครบวงจรได้ในที่เดียว ตั้งแต่การแสดงผลฝั่ง Client และ Server การจัดการ Routing การดึงข้อมูล ไปจนถึงการสร้าง เอ พี ไอ Backend เล็ก ๆ น้อย ๆ NextJS ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถสร้างเว็บแอปพลิเคชันที่มีคุณภาพสูง ตอบโจทย์ผู้ใช้ และเป็นมิตรกับโลกของ Search Engine ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันได้ยกระดับมาตรฐานของการพัฒนาเว็บด้วย React และยังคงเป็นแนวหน้าของนวัตกรรมในวงการนี้